ก็กราบสวัสดีครับผมก็มาอยู่กับช่อง JackKungGamer นะครับผมตอนนี้ก็ เสียงแปลกๆนะครับผมก็ตื่นเช้ามาก แต่วันนี้ลงคลิปประมาณ สายๆนะครับผม ก็กว่าจะตัดต่อเสร็จนะครับผมก็ วันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับทุกคน ก็เป็นกิจกรรม ต่อ เติมครบ 99 ไดมอนด์จะรับเป็น โทไอตัวอันนั้นนะทุกคนแป้นนะ เนี่ยตัวประกาศเมื่อกี้นะเดี๋ยวผมขอบอก clan นะครับผม clan level 4นะครับผมเป็นชื่อ Effect Shot นะครับผม ก็นำหน้า ES นะครับผมทุกคน ก็มีคนแค่28คนแต่ละวันก็ออก clan หมดแล้วนะ ก็ถ้าใครอยากเข้านะผมคอมเมนต์เลยนะครับผมหรือทักมาในเพจผมก็ได้นะครับผมจะอันนี้ก็ เก็บถึงแล้วผม 2,000 กว่าเลยนะ ที่จริงผมก็แลกไปหมดได้แหละแลกเงินแลกทองนะ ก็อยากได้บัตรสร้างห้องหรืออะไรก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้ครับทุกคน มีกลุ่มด้วยนะครับ ก็ใครอยากเข้านะครับผมนี่อีก2วันนะครับผม เตรียมหาเลยนะครับผม ก็นี่ไง ก็ เติมครบ 99 ไดมอนด์นะครับผม มาเยอะเท่าไหร่นะครับผมแค่35 บาทนะครับผม ประมาณนี้นะครับทุกคนก็จะได้รับ พิมพ์เขียวนะครับผมให้ทุกคนเอาไปแลกชุดฟรีได้เลยนะครับผม ไม่ต้องเสียตังค์แค่เสียตังค์เติมเพชรนะครับผมแต่ไม่ต้องเอาเพชรไปซื้ออะไรก็ได้นะผมเก็บไว้ก็ได้นะ แล้วก็เอาไปแลกเลยนะผมถ้าใครมีลูกแก้วเหลือๆนะ ก็ไปเติมได้นะครับทุกคนนี่ ก็จะเป็นแป้นพิมพ์เขียวนะผมแต่ผมเอาไปแลกตัวนั้นแล้วนะผมไม่ชอบผู้หญิงนะทุกคน แต่ผมชอบอยู่นะ อันเช็ดผู้หญิงนะที่มันเป็นสีทองๆนะ แต่ผมพาเข้าไปดูเลย เนี่ยผู้หญิงทองๆนะไม่ใช่ตัวนี้นะ ถ้าจะแลกก็แลกได้ตัวนี้นะผมแต่ผมแลกตัวนี้ไปแล้วแล้วก็ถ้าผมเติมก็จะเอาตัวนี้นะผม นี่ ก็นะครับผมทุกคนก็ไปแลกกันได้นะครับผมถ้ามีลูกแก้ว เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะผมแบบว่าเปิดรับคนเข้าแคนนะผมทุกคน ใครมีแคนแล้วก็ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะผม ว่า ผมก็สร้างแคนเหมือนกันนะผมแต่ไม่ได้ดังไม่ได้อะไรหรอกครับ แค่เก็บทัวร์นาเมนต์เอาบัตรสร้างห้องแล้วก็มีกิจกรรม เยอะแยะนะผมมีกิจกรรมสร้างห้อง รับ พวก เพชรพวกอะไรนะผมแจกนะผมได้ที่1ตามกติกาอะไรจะมีกติกาตั้งขึ้นนะผม ก็อย่าลืมกิจกรรมนี้นะผม ปาร์ตี้ อะไรไอศครีมนะครับผม ก็อย่าลืมกันนะครับทุกคน กดเข้าไปเลย รอสักครู่นะครับ นี่ก็จะเป็นนี่ครับผม สุ่มครั้งละ2เลยนะ จับไป ได้อะไรครับผม ช้อปปิ้งนะผม ที่โรยหน้านะที่โรยหน้า แล้วก็รสชาติ แล้วก็โคน อ๋อ ไปต่อเลย ได้โคลนวานิลา ไปต่อได้รสชาติของ ช็อตมิก ได้ล่ม เมื่อกี้ได้ล่ม ผมรับนะผม ผมได้ล่มนะผม โอ้ไม่เต็มเลย ไม่เต็มเลย ของฮายาโตะนะผม ความคล้ายไม่เต็มเลย นี่เดี๋ยวผมจะเอาลองอันนี้กับอันนี้ ปุ๊บ ของก้าก็ไม่เต็มนะทุกคน <laughs> แบบว่าประกอบเล่นๆแล้วก็แชร์เพื่อนก็ได้นะทุกคน แต่ไม่รู้จะได้อะไรนะ ก็กดดู ของสเตฟฟี่นะผม เป็นยาใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย <laughs> ก็นะครับทุกคน ก็นี่กิจกรรมนี้นะผม ผมได้8เป็นล็อก8นะผมเหลืออีกแค่12ก็จะครบ ต่อไปหมุนครั้งละ3แล้วทุกคน ก็วันหมดเขตนะครับ เดี๋ยวดูก่อน เห็นน้องคนนึงถามว่าวันหมดเขต หมดเท่าไหร่นะ หมดเขตวันไหนนะ ที่ไปคอมเมนต์ในคลิปนั้น เดี๋ยวผมดูให้นะครับผม นี่ก็วันหมดเขตเป็นวันที่21นะครับทุกคน ก็โอเคนะครับผม ก็ เปิดรับคนเข้าแคนอีกนะครับผม เพราะว่าแคนยังไม่เต็มเลยขอคนเยอะๆหน่อยครับ อยู่กันนานๆ ก็เป็นชื่อแคน Effect Shot นะครับทุกคน
Chegou a hora,
ก็สำหรับคลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม
solta o som.
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป